สวัสดีค่ะวันนี้ จะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ อัปเดตในเรื่องของการยื่นวีซ่าของฮังการีณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีคิวยื่นวีซ่าวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ทีนี้เลยจะมาอัปเดตในเรื่องของเอกสารเดี๋ยวนี้ ในส่วนของเอกสารที่ที่สำหรับพนักงานนวดที่ต้องต้องเตรียมไปใช่ปะคะ ก็จะมีเหมือนเดิมจะมีใบยกระดับฝีมือแรงงาน พาสปอร์ตตัวจริง ใบยกระดับฝีมือแรงงานก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวจริงนะคะ แล้วก็รูปถ่ายสองใบพื้นขาว ถ่ายมาเห็นหูเห็น กรอบหน้าชัดนะคะ ก็ตามนี้ในส่วนของเงินตอนนี้ประมาณหกสิบยูโรก็ประมาณ สองพันสองร้อย อันนี้คือค่าวีซ่าในระยะเวลาในการเดินเอกสารของฮังการีก็ยังเหมือนเดิม ระยะเวลาในการรอก็คือประมาณสามเดือนนะคะ ก็คือเก้าสิบวัน พิจารณาแล้วแต่เคสบางทีก็จะเสร็จ เร็วขึ้นมานิดนึง ก็ไม่เกินสิบห้าวัน หรือก็ ช้าก็ไม่ช้ากว่านี้ค่ะ ช้าประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะไม่เกินนั้นนะคะ ในส่วนของสัญญาจ้างเดี๋ยวนี้ของนายจ้างจะทำเป็นสัญญาจ้างภาษาอังกฤษแบบนี้มา ภาษาไทยครึ่งหนึ่งภาษาอังกฤษครึ่งหนึ่ง เอ่อก็ พนักงานนวดได้เอกสารมาเรียบร้อยเนี่ยรบกวนอ่านนะคะ อ่านเพราะว่าภาคภาษาไทยเขาก็จะบอกมาแล้วว่า ในเงื่อนไขของสัญญาระบุว่าอย่างไรบ้าง การทำงานกี่ชั่วโมง ระยะเวลาในการ ดีสัญญาก็คือสองปี สองปีเนี่ยคุณทำอะไรได้บ้างในกรณียกเลิกสัญญามีค่า เอ่อ คือค่าปรับนะคะในการผิดสัญญาจ้าง อันนี้ก็คือตกลงทั้งสองฝ่าย รับรู้ ในส่วนของการหยุด สัปดาห์หนึ่งก็หยุดหนึ่งวันนะคะ ก็คือตามกฎหมายบ้านเขาก็จะหยุดสองวัน แต่โดยลักษณะจริงๆก็คือหยุดหนึ่งวัน ทำงานอาทิตย์หนึ่ง หยุดอาทิตย์ละวันนะคะ ในส่วนของที่พัก ที่พักฟรีอาหารหาทานเอง อือ ในส่วนของเอ่อ วีซ่าของในภาคภาษาอังกฤษตอนนี้มีเขาทำเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาษาฮังการีนะคะ แล้วก็จะมีสถานทูตไทยรับรองตรงนี้ให้เรียบร้อย อันนี้ก็คือสัญญาจ้างตรงนี้ ของงานที่ทำจะเป็นสัญญาจ้างผ่านกรมแรงงานหมดนะคะ ก็คือขออนุญาตทำงานเสร็จแล้วก็ก่อนที่จะบินไปทำงานก็ต้องรายงานตัวที่กระทรวงแรงงาน ก่อนเดินทางไปทำงานกับลูกจ้าง เพราะว่าจะต้องขึ้นทะเบียนลูกจ้างแรงงานไปต่างประเทศนะคะ เสียตังค์ห้าร้อยบาทในการขึ้นทะเบียนก่อนออกจากประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ก็คือในส่วนของงาน อัปเดตปี สองพันหกสิบห้า ของงานฮังการี สัญญาเปลี่ยนไป มีภาษาอังกฤษ มีภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาฮังการี เพราะฉะนั้นสะดวกภาษาไหนอ่านภาษานั้น แล้วก็ สัญญาจะมีผลทั้งสองฝ่ายทั้งนายจ้างและลูกจ้าง อย่าคิด กรุณาทำความเข้าใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดเอ่อเราผิดสัญญา ก็มีความผิด เขาผิดสัญญาก็มีความผิด เพราะฉะนั้นทุกคน ก็ต้องอ่านในส่วนของเอ่อสัญญาของตัวเองหรือ part ของตัวเองว่า เงื่อนไขของที่เราจะปฏิบัติตัวในเรื่องของสัญญาที่ต่างตอบแทนเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเอ่อก็เป็นสัญญาทำงานทั่วไปนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ ก็คือโดยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้นะคะ ฝากไว้นะคะ ถ้าเกิดเอ่อใครที่กำลังมองหางานของฮังการีก็ อาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆ หรือช่วงนี้สถานการณ์โควิดของ ยุโรปเริ่มดีขึ้นก็จะมีอาจมีประเทศอื่นๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ ยังไงฝากไว้แค่นี้นะคะ เราเอามาแชร์กันฟัง แชร์ไว้เท่านี้ ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าหรือมีมีอะไรที่อยากให้จะสอบถามเรื่องนี้ก็แปะในโพสต์ข้อความได้ เดี๋ยวจะกลับมาตอบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อยากรู้ประเทศไหนฝากไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาตอบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ